ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ ได้มาแล้วครับ เก้า เดือน เก้า เป็นเหตุนะฮะ World Camera นะครับ ชื่อบอกอยู่แล้วครับ Camera นะครับ กล้องแน่ๆครับ แต่กล้องอะไรนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมา unbox นะ ผมสั่งไปวันที่ เก้า เดือน เก้า เนี่ยแหละ จริงๆเขาต้องส่งให้ผมประมาณ สิบ หรือ สิบเอ็ด แต่มันติดเสาร์อาทิตย์ แล้วผมเลือกให้ไปส่งที่ทำงานนะ วันนี้วันจันทร์ก็เลยได้ละ เออ นะ โอเค ก็หีบห่อมาถึงผมก็ประมาณนี้นะ ข้างนอก โอเคเลย ไม่มีบุบสลายใดๆ เดี๋ยวไปแกะพร้อมกันเลยนะ อ่า ก็นี่ ชิ้นที่หนึ่ง ห่อกันกระแทกมาอย่างดีนะ World Camera อยู่ด้านในแล้ว ตื่นเต้นมากตอนนี้บอกเลยนะ วางไว้ก่อน ดูในกล่องมีอะไรอีก อ่า แน่นอน ทาดา เห็นกล่องนี้แล้ว แล้วแน่นอน Insta สามหกศูนย์ นะ ตัวนี้ก็แน่นอนนะ เป็นไม้เซลฟี่นั่นเองนะ ตื่นเต้นให้ผมหน่อย ข้างในไม่มีอะไรแล้วนะ เขาก็ใส่กันกระแทกมาแหละ เนี่ยเห็นปะ ไม่มีอะไรแล้วนะ ข้างในกล่อง เออ โอเค ในกล่องผมครบถ้วนละ ของที่ได้มานะตอนนี้นะ นี่ ชึบชึบอ่ะ เราก็ตั้งกล่องไว้ให้มันเท่ๆเหมือนเดิมนะ อืม เห็นไหมล่ะเนี่ย ทีนี้ เราก็มาแกะห่อกัน อันนี้ไว้ก่อน ผมอยากรู้อันนี้เลย นี่ เราก็แรปเทปมาอย่างดีนะ ดูร่องรอยแล้วน่าจะต้องตัดเทปแล้วก็มาประมาณทางนี้นะ ตัดเลยเดี๋ยวไป วันนี้ผมจะตัดแล้วไม่บาดนิ้วตัวเองไหม <laughs> เตรียมคัตเตอร์กันดีๆนะครับ อ่า ต้องมีเทคนิคนิดนึงนะฮะ ดูพวกรอยบากที่เขาแปะเทปมานะ เขาแปะตรงไหน จะได้แกะง่ายๆ เรื่องของเรื่องอ่ะ เออ ก็ขีดไปหัวท้าย แค่นั้นเลย นะ อย่าออกแรงเยอะหรอก เดี๋ยวมันไปโดนของข้างในฮะ เออ นะ สั่งออนไลน์ก็จะได้ feel ประมาณนี้ โอเค นี่ เราก็ติดอีกด้านหนึ่ง นะ เล็กน้อย หั่นเข้าไป อืม ประมาณนี้ เอา ต้องขีดเป็นข้างนะครับ อ่า แค่ความเป็นจริงนะผม นี่ ชึบ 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 และแล้วก็อยู่ในมือผมนะฮะ อ่า อ๋อ แล้วลงไป นี่ เป็นไง ได้ละ แกะกล่องนะฮะ Insta สามหกศูนย์ X สาม นะฮะ Pocket สามหกศูนย์ Action Camera นี่ นะ กล่องนะฮะ ด้านข้างโดยรอบ เขาก็จะบอกว่าในกล่องมีอะไรบ้าง นู่นนี่นั่นนะนะ ตามสไตล์ เออ นะ สวยดี นี่เห็นไหม อ้าย ดีใจ ตื่นเต้น อยู่ในมือ โอเค อันนี้ผม unbox ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อของมาไม่ครบหรืออะไรยังไงนะ อันนี้มันก็ได้ครบ แล้วก็หีบห่อมาก็โอเคเลย นะ นี่ก็ สน แกะไม้ออกซะหน่อยอะไรอย่างงี้นะ โอเค สรุปผมนะ สั่งจาก Shopee ที่ World Camera ก็ส่งมาเรียบร้อยนะ ก็ใครหากล้องอยู่เดี๋ยวผมชี้เป้านะ ใต้คลิปเลย เออ ก็ผมได้มาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะ เออ วันที่เก้าเดือนเก้าเขามีโปรลดของทางร้านนะ ก็ซื้อผ่าน Shopee มา เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาแกะ เดี๋ยวว่า unbox เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาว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 เลยนะ สวยดี นี่ Insta เออ ลืมบอกไป ผมซื้อกล้องเนี่ยใน ในชุดนะที่ช็อปอะ เขาแถมอันนี้นะ เนี่ย ไม้เซลฟี่เขาแถมมาด้วยนะ เผื่อใครไปจัดกันช่วงนี้นะ เพิ่งเปิดตัวนะ เปิดตัวปุ๊บโดนป้ายยามันก็จัดมาเลย <laughs> อย่างว่องไวนะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้ามา unbox กันนะครับ เดี๋ยวนี้ชอบก็ติดตามคลิปกันด้วยนะฮะ สวัสดีครับผม